เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 21 ถึง 31 สิงหาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณ สถานการณ์ 7 ดาบ มองใครอยู่ ส่องใครอยู่ แอบดูใครอยู่เอ่ย สำหรับคนโสด มีคนในใจนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนเก่า หรือคนที่คุณแอบชอบนะคะ มี2เคส แต่ก็เป็นการเหมือนรู้สึกกับเขาในมุมของเรา คิดถึงเขานะคะ เด่นมากๆ คือคนเก่า สองคนเก่า คิดถึงคนเก่านะคะ ในที่นี้ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่รอคนเก่า หรือนึกถึงคนเก่าก็ผ่านคลิปนี้ไปก่อน คลิปนี้อาจจะไม่ตรงกับคุณนะคะ ไม่ใช่คลิปของคุณ ธาตุไฟ บางคนในที่นี้นั่นเอง มันเป็นการแบบ นึกถึงเขานะคะ ในมุมของเราเอง ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรนะคะ มันเป็นการนึกถึงที่เผื่อว่าเราได้ข้อมูลหรือส่องเจอข้อมูลอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่า โอเค มันอาจจะได้เวลาของการ move on แล้วหรือเปล่า ถึงเวลาของการ move on แล้วไหม ในช่วงของปลายเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้ข้อมูลบางอย่างจากการสอดส่องตรงนี้ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่า โอเค มันอาจจะถึงเวลาแล้ว ในการที่จะต้องยอมรับความจริงบางอย่างว่า โอเค มันต้องจบแล้วแหละ เราต้องเดินหน้าต่อ <coughs> ต้องไปต่อกับชีวิต ยอมรับความจริง ยุติทุกอย่าง แล้วก็ move on นะคะ เป็นช่วงเวลาของการยืนยัน ว่าความรู้สึกทั้งหมด มันอาจจะต้องยุติแล้วจริงๆ ทีนี้ขอดูฝั่งเขาคนนั้นนะคะ ที่คุณส่อง ที่คุณมอง ที่คุณนึกถึง สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง The Star ชีวิต โอเค คนรักเก่าของคุณชาวธาตุน้ำโดดเด่นมากๆ โดดเด่นมากๆ คนคนนี้ มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ สถานการณ์ความรักของเขานะ เขาค่อนข้างเป็นคนที่โดดเด่นในช่วงนี้นะคะ โดดเด่น อาจจะมีคนเข้ามาเยอะ แต่ก็ยังไม่มีใครที่ถูกใจเขาเลยสักคน ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักด้วย นะคะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรัก นะคะ โฟกัสในเรื่องอื่น อย่างเช่นการงาน ชีวิตส่วนตัว หรือบางคนอาจจะโฟกัสในเรื่องของการ plan เดินทางเที่ยว การใช้ชีวิตที่แบบอยากจะทำอะไรก็ทำ แต่จะไม่ได้สนใจในเรื่องราวความรัก อาจจะมีคนเข้ามาทำให้เขารู้สึก อ่อนไหวบ้าง แต่ก็แค่นั้นน่ะ ไม่ได้รู้สึกอยากจะอินกับใครเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้รู้สึกอยากจะอินกับใคร บวกกับว่าตัวเขา ไม่ค่อยศรัทธาในความรักเท่าไหร่ เขารู้สึกอาจจะเจอความผิดหวังนะคะ อาจจะเจอความผิดหวังมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงที่แบบ อยากจะใช้ชีวิต อยากจะทำอะไรก็อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากจะเข้ามาก็เป็นฟีลว่าแบบว่าก็เช็คเรตติ้งเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้อินอะไรกับใครเป็นพิเศษนะคะ ฝั่งเขานะ ทีนี้ขอดู3ใบสิคะ ไพ่รักอยากจะบอกอะไร3ใบ คนโสดธาตุไฟ 3ใบคนโสดธาตุไฟ โอเค <sighs> มันเป็นฟีลว่า คนคนนี้กับคุณนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เคยคิดที่จะเติบโตกันอะ <coughs> story ไพ่พูดถึง story ระหว่างคุณกับคนคนนี้ นะคะ คนเก่าคนนี้ เคยมีความรู้สึกว่าอยากจะสร้างอะไรร่วมกัน สร้างอนาคตเติบโตไปด้วยกัน หรือมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ที่อยากจะทำร่วมกัน บางคนเป็นความรักที่แบบคบกันมานาน คบกันมานาน คุณรอคนคนนี้ แล้วก็ยังรออยู่ ทั้งที่ความสัมพันธ์ตอนที่เกิดขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ต้องจบกันหรืออะไรเงี้ย มันเป็นลักษณะของความแบบรักซ้อน เขามีอีกคนนึงอยู่แล้ว หรือเขามีอีกคนนึง ที่ซ่อนอยู่แล้ว คนคนนั้นที่มาคบซ้อนนี้ก็มีคนของเขาอีกทีหนึ่งนึกออกไหม สี่ซ้อน สี่เศร้า อะไรประมาณนั้น ต่อค่ะ โอเค เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ ช่วงนี้ 21-31 รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง โอเค ขึ้นมาเหมือนกันเลยอะจากสถานการณ์ของคุณเมื่อกี้นะคะ 8 ถ้วยแล้วก็ Chariot จริงๆความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันก็เป็นความรู้สึกเฉยๆอะมัน ไม่ได้รักแล้วไม่ได้รอแล้วไม่ได้มีความคิดถึงหรืออะไรทุกอย่างจบก็คือจบ เหมือนกับว่าณตอนนั้นที่เขาสื่อสารกับคุณไปมันค่อนข้างที่จะชัดเจนไปแล้วคือคุยแล้วจบก็คือจบ แล้วก็ move on ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างอยู่ในเส้นทางของตัวเองอะค่ะเขาก็เดินในเส้นทางของเขาเขาก็มองว่าคุณก็คงจะเดินในเส้นทางของคุณไม่มีการสอดส่องไม่มีการพยายามอยากจะทำอะไร ในความสัมพันธ์หรือลักษณะของการ reunion หรือว่าพูดคุยหรือใดๆก็คือหายวับไปเลยนะคะเป็นฟีลแบบ แยกย้ายจริงๆฝั่งคุณล่ะคะ คิดว่ารู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ในช่วงนี้ โอเค คุณรู้สึกว่ามันยังมีบางอย่างที่สงสัยในใจที่ขัดข้องสงสัยและอยากรู้ เป็นสิ่งที่ยังค้างคาและติดขัดอยู่ในความรู้สึก เป็นสิ่งที่ค้างคาและติดขัดในความรู้สึก ที่อยากจะคุยแล้วมันยังมีอะไรที่ต้องคุยอะแต่คุณก็รู้สึกได้ว่า มันมีกำแพงตรงกลางตรงนั้นแต่เราก็ยังคิดนะยังหวังอยู่นิดๆว่า น่าจะได้เคลียร์เรื่องนี้ได้อะแต่ดูเหมือนฝั่งเขาไม่ได้อยากจะเคลียร์อะไรแล้วอะค่ะคือเขาก็เดินหน้าต่อแล้วก็ move on ไป อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดจากข้อมูลที่คุณได้รับรู้และทำให้คุณจะต้อง move on ตรงนั้นในช่วงปลายเดือน โอเค บทสรุปนะคะและไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ 4 ดาบ คุณดีกับคนที่เขาแบบ อาจจะไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะในความสัมพันธ์หรือเกี่ยวกับตัวเรานะคะมันคือการเริ่มใหม่ต่างคนต่างเริ่มใหม่ขอให้คุณได้เริ่มใหม่ <coughs> เริ่มต้นกับชีวิต เริ่มต้นใหม่กับความสุขที่รออยู่อะอยู่ที่คุณจะเปิดประตูรับมันได้หรือยังความสุขที่รออยู่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในลักษณะของความรักครั้งใหม่แต่เป็นลักษณะของการที่คุณได้ move on คุณได้เปิดใจให้กับตัวเอง ได้รักตัวเอง ได้แบบ พัฒนาตัวเองหรือทำอะไรในสิ่งที่คุณจะมีความสุขเหมือนสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ นะคะ เหมือนสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็คือ ทำอะไรก็ตามที่เขาจะมีความสุขแล้วไม่เดือดร้อนใคร ให้ความรักว่าไง make the effort ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากเพราะว่าความรัก นะคะ แรงดึงดูดทุกอย่างที่มีอ่ะ มันไม่ได้มากพอที่ทำให้เขาแบบว่าจะกลับหรือวนกลับมานะคะ Free yourself คือไพ่ก็บอกอีกว่าให้คุณปลดล็อกตัวเองนะคะ ปลดปล่อยตัวเองแล้วก็เดินออกมาจากความรู้สึกที่ยังยึดติดหรือที่ยังรอคอยหรือที่เราแบบยังอยากรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับเขาหรือความสัมพันธ์ ไพ่บอกว่าอะไรต่อไป You got super power super power นะคะ หลายๆคนน่าจะหัวร้อนกับคำทำนายนี้พอสมควร แต่ไพ่บอกให้คุณชิลนะ เพราะจริงๆแล้วตัวคุณก็มีอะไรดีในตัวเองเยอะนะคะ อย่าได้ คือ การรอใครบางคนที่เขาอาจจะไม่อยู่ตรงนี้หรือมองเห็นในสิ่งที่คุณมีอ่ะ มันยังมีคนที่มองเห็นในสิ่งที่คุณมีอยู่มากมาย ชายมันออกมาค่ะ ดึงมันออกมา เปิดประตูให้กับโอกาสใหม่ๆ เปิดประตูให้กับความสุขใหม่ๆที่รอคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน โอ้ สถานการณ์ ไนท์ดาบ Justice Wheel of Fortune เหมือนคุณจะไฟเพื่อบางอย่าง คุณอยากจะไฟ มันมีเรื่องราวที่คุณจะต้องแบบต้องคุยอะ เพื่อตัดสินใจละ เพื่อที่จะได้รู้แล้วว่ามันจะขับเคลื่อนไปทางไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ สรุปยังไง อาจจะต้องมานั่งคุยหรือมีโอกาสที่อาจจะมีการมานั่งคุยกัน ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ผลลัพธ์มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดหรือโกรธหรือไม่พอใจในความสัมพันธ์ แล้วก็ยังคงมีคำถามในใจว่า แล้วฉันจะไปต่อหรือพอแค่นี้ล่ะ ฉันจะเอายังไงกับคนคนนี้ดี คำตอบของเขามันไม่ใช่แค่คลุมเครือ แต่มันทำให้คุณรู้สึกว่าอาจจะมีแรงปะทะคารมกันเล็กน้อยนะคะ ทะเลาะกันนิดหน่อย เอาไงต่อ บวกกับว่าคุณก็พยายามที่จะ ประคองอะ ฉันจะประคองยังไงดี แบบเริ่มทะเลาะแล้ว เริ่มมีปัญหาแล้ว คือฉันก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดปัญหาขนาดนี้ แค่อยากจะมาคุยกันเพื่อที่จะดูว่า โอเค เราจะไปยังไงกันต่อไปอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่ามันอาจจะมีเรื่องราวจิปาถะยิบย่อยเข้ามาทำให้รู้สึกหัวร้อนกันเบาๆนะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคนคุยล่ะคะ เป็นยังไง คิงถ้วย 10ถ้วย 5ดาบ 7เหรียญ แล้วก็ The Fool เขาน่าจะไม่ชอบอะไรที่ถูกจ้ำจี้จ้ำไชอะ สถานการณ์ฝั่งเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็ happy ดีนะ เขาก็ happy ดีกับความสัมพันธ์ แต่ก็แค่ไม่เข้าใจว่า คือเขารู้สึกว่าฝั่งคุณกำลังหาเรื่องอะไรเขา มันหาเรื่องมาว่าหรือว่ามาติอะไรเขาอะไรเงี้ย เขาไม่โอเค เขาไม่โอเค แล้ว จริงๆแล้วมันเป็นความแบบเขาอาจจะไม่ได้แบบชวนทะเลาะเสียทีเดียว มันเป็นความนิ่ง บางอย่าง พฤติกรรมบางอย่างของเขา การตอบหลีกเลี่ยงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับท่าทีของเขา เขายังดูอยู่นะ เขาพิจารณาท่าทีคำพูดของคุณนะคะ ว่าคุณมี reacting ยังไง react ของคุณเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะไม่ได้ทำอะไรเยอะ แล้วเขาก็ดูชิลๆด้วย ประมาณว่าแบบ ฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย ฉันก็อยู่ประมาณอย่างเงี้ย เธอจะยังไงก็แล้วแต่แล้วกัน เธอจะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ฉันอะไรก็ได้แล้วอะ เขาชอบไหม เขาชอบคุณนะ จากสถานการณ์เขาก็รู้สึกว่า เออ มันก็ดำเนินมาได้ดี แต่ทำไมมันถึงแบบอยู่ดีๆก็ ฮะ งงง งงงๆ เขาค่อนข้างงงแล้วว่า อ้าว นี่เธอแบบหาเรื่องอะไรหรือเปล่า อะไรเงี้ย โอเค ต่อไปนะคะ 3ใบให้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน นอยเลย ทีเดียวเชียว อุ๊ย ระวังนะ กังวลนิดนึง ระวังนะ คือไม่ได้อยากจะพูดให้คุณกังวลจนเกินไปนะคะ แต่แค่ให้ระมัดระวังละกัน จากสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นตามหน้าไพ่นั้นให้เราหลีกเลี่ยง นะคะ ไม่ใช่ฟังแล้วให้แบบ อุ๊ย มันต้องเกิดขึ้นแน่เลย ฉันต้องทะเลาะกัน ฉันต้องไป ไม่ แต่ว่าให้เรารู้ว่า เราควรจะหลีกเลี่ยงอะไร แล้วควรจะทำยังไง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่างที่บอกว่าจากสถานการณ์ฝั่งคุณอาจจะเกิดอาการของความหัวร้อน หงุดหงิดจากท่าทีหรือผลลัพธ์ของการตอบคำถามของเขาที่อาจจะต้องมานั่งคุยกันเพื่อที่จะหาทางต่อว่า จะเอายังไงต่อไป ให้ กังวลไว้นิดหนึ่ง ไม่ใช่ว่ากังวลแต่หมายถึงว่า หลีกเลี่ยง อาการหัวร้อน อาการหงุดหงิดนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์จากหน้าไพ่3ใบตรงเนี้ยอาจจะขึ้นว่าคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะน้อยใจหรือเสียใจอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะต้องแบบแยกย้ายกับคนคุยในปัจจุบันได้ ฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงแรงปะทะหรือหลีกเลี่ยง ความร้อนนะคะ หรือถ้าคุณรู้สึกว่า เขาเป็นอย่างนี้ มันทำให้ฉันตัดสินใจง่ายขึ้นที่จะ move on ก็ move on ได้เลย แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณเสียใจอะ คุณยังไม่พร้อมที่จะเสียเขาไป ก็ต้องหลีกเลี่ยง สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไปต่อ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ เขาคนนี้คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เก้าดาบเด้งออกมา Devil สองไม้เท้า Lovers จริงๆแล้วอะ น้ำนิ่งไหลลึก เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกอะไรเก่งมากมาย แต่บางคนนะคะ คนคุยของคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แสดงออกอะไรเก่ง แต่ภายในของเขาอะค่ะ มันเต็มไปด้วย emotional เขารัก เขาหลงคุณนะคะ มันเป็นความชอบที่กึ่งไปทางของความลุ่มหลงด้วย เขาก็มองอนาคตไปกับคุณนะคะ แต่อยากจะเป็นลักษณะของการแบบค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆทำความรู้จักกันอะ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นอะไรใดๆ คือเขาเองก็อยากที่จะศึกษาดูใจกับคุณต่อนะ เพราะความลุ่มหลงมันก็ไม่ได้ตัดกันได้ง่ายขนาดนั้น แต่แค่ บางอย่างมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า เขาไม่ดี ไม่ดีพอ เขาผิดอีกแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือเขาแบบ เขาไม่อยากให้มีเรื่องเครียดในความสัมพันธ์ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ ฝั่งตัวคุณนะ Queen ดาบนะคะ The Star ค่ะ สามไม้เท้า เด็กถ้วย แล้วก็ The World คือบางทีเราอาจจะค่อนข้างหึง นิดหนึ่งจากความเป็นตัวเขา เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดี รูปร่างดี หรือดูจะมีโอกาสเยอะเข้ามา ก็ได้ นะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า คุณก็คาดหวังในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็ไม่อยากจะรอแล้ว มันอาจจะรอมาในระยะเวลานึงแล้ว มันควรจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่า ของการที่มันจะชัดเจนสักทีในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คุณรู้สึกว่า มันควรจะชัดเจนได้แล้ว ฉันไม่อยากรอแบบลมๆแล้งๆ หรือมีแต่คำพูดที่ให้ความหวัง หรือ การกระทำที่ให้ความหวังแต่ทุกอย่างไม่ชัดเจน คุณรู้สึกว่ามันควรจะชัดเจน ถึงเวลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าประมาณว่าคุยกัน7วันแล้วมันถึงเวลาแล้วก็ใจเย็นๆนิดนึง นะคะ โอเค อุ๊ย ขอดู เดี๋ยวนะ สับไพ่แป๊บหนึ่ง ไหนล่ะ โอเค บทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำนะคะ สับก่อน The Star มาอีกแล้ว ไพ่พูดในเรื่องของการ balance ความคิด ความรู้สึกนะคะ และเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยช่วงนี้คุณจะมาดุนิดนึงนะ มาดุมาเข้ม มาแบบจริงจังหมดจริงจัง ในขณะที่คนนึงก็จริงจังแต่อาจจะงงว่าแบบ อยู่ดีๆแบบเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่เก็ตบอกกับหัวร้อนด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยไม่ได้ตามอะไรเราเยอะแยะในช่วงเวลาที่เราอาจจะสับสนในความสัมพันธ์หรือช่วงเวลาที่เรารู้สึกอ่อนแอตรงนั้นนะคะ ฉะนั้นใจเย็นก่อน ใจเย็นๆก่อน Honeymoon Playfulness Heart to Heart Conversation คือความสัมพันธ์นี้มันยังไม่ได้ถึงโหมดของความจริงจัง โหมดของความ แต่มันเป็นฟีลแบบไปเรื่อยๆ ศึกษาดูใจกันไป เปิดใจคุยได้ไหม เปิดใจคุยได้ไม่ผิด แต่เปิดใจคุยแล้ว reaction หลังจากนั้นจะเป็นยังไง เราต้องควบคุมให้ดีนะคะ ควบคุม reaction ตรงนั้นให้ดี เดี๋ยวขอดูข้อความเขาแล้วกันนะ ข้อความของเขานะคะ ขออนุญาตเปิดก่อน ข้อความในใจเขาล่ะ ไหนล่ะ ไปไหนล่ะ หลังจากสถานการณ์นั้นเกิดขึ้น ถ้ามีอาการหัวร้อนนะ เขาคิดว่านะ I think we should slow down คือเราควรไปอย่างช้าๆไหม ไม่ควรเร่งรีบอะไร แล้วมันทำให้เขากลัวที่จะคุยกับคุณนะ เขาอยากจะมีคุณนะคะ แต่ความหัวร้อนหรือความแบบอาการเนี้ย เขาอาจจะไม่เคยเห็น หรือเขาอาจจะเคยเห็นแต่ว่าแบบ มันทำให้เขากังวลที่จะคุยกับคุณอะไรอย่างเงี้ย อยากจะให้คุณแบบใจเย็นหรือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อกับคุณนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ สถานการณ์ความรักในฝั่งคุณ Knight of Wands นะคะ 1 เหรียญ Hangman Strength แล้วก็ 2 ถ้วย สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณ จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามา เป็นเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกังวล คิดวิตกกังวลนิดหน่อย แต่มันก็เป็นแค่นิดหน่อยเนาะปะ คุณเอาอยู่ค่ะ คุณชิลมาก คุณเอาอยู่ คุณสามารถที่จะจัดการความสัมพันธ์ จัดแจงความสัมพันธ์ หรือแม้แต่แบบ ควบคุมในเรื่องของคนรักได้ดีนะคะ ค่อนข้างแฮปปี้ในช่วงของปลายเดือนนี้ ปลายไตรมาสนี้ ปลายเดือน ใช่ ปลายเดือน เดี๋ยวขอขยายความสิ่งที่ทำให้คุณ คิดมากและวิตกกังวลหน่อย อ๋อ เกี่ยวกับบุคคลที่3 เกี่ยวกับตัวเลือก เกี่ยวกับบุคคลที่3 เกี่ยวกับตัวเลือก นะคะ เป็นสิ่งที่คุณคิดไม่ตก คุณอาจจะเฮ้ย เห็นว่า โอ๊ย ใครเนี่ย แอดมา ใครเนี่ย กดไลค์เขา ใครเนี่ย มาส่อง อะไรประมาณนั้น แล้วคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย มันเป็นแบบ ใครเนี่ย บุคคลที่3เหรอ หรืออะไร หรือยังไง ฉันกำลังจะโดนแทงข้างหลังหรือยังไง แต่คุณเอาอยู่ค่ะ คุณเอาอยู่ คือสถานการณ์ตรงเนี้ย บุคคลที่3ตรงเนี้ยค่ะ เข้ามาเป็นไปได้ว่าเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเรามาดูต่อในฝั่ง ของเขาว่าสถานการณ์ฝั่งเขาเป็นยังไง ในถ้วย โอเค Judgment 8 ไม้ 8 ถ้วย แล้วก็ 6 ดาบ สถานการณ์บุคคลที่3 หรือคนที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบเนี่ย เข้ามาในทางของฝั่งคนรักของคุณ ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับเข้ามาจากฝั่งคนรักของคุณ แต่คุณรับรู้ คุณมีการสืบสวนคุณเห็นหมดอะ คุณรู้หมดนะคะ แล้วเขาเองก็พยายามที่จะทำให้ชัดเจนด้วย อาจจะมีฝั่งเขาเนี่ย ฝั่งคนรักของคุณอาจจะมาบอกคุณก็ได้ เอ้ย คนนี้มาแบบ มากดไลค์นะ หรือค่อนข้างเปิดเผยนะคะ จากหน้าไพ่แล้วค่อนข้างเปิดเผย แล้วก็ตรงไปตรงมา ก็พยายามจะสื่อสารอะไรใดๆกับคุณอย่างตรงไปตรงมาให้คุณได้รู้ แต่เขาอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดนึงว่าแบบ เฮ้ย เธอแบบควบคุมนู่นนั่นนี่เยอะไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้เขาไม่กล้าบอกคุณในภายหลังนะ แล้วคุณที่อาจจะ appreciate ถ้าเขาเป็นคนมาบอกเรานะ ว่ามีคนนั้นคนนี้มาชอบอะไรเงี้ย คุณควรที่จะ appreciate ว่าแบบ เอ้ย ขอบคุณนะที่เธอแบบเปิดใจบอกฉันอะไรเงี้ย มันจะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะซื่อสัตย์หรืออยากที่จะบอกคุณในครั้งต่อๆไป แต่ครั้งเนี้ยคุณอาจจะมีความแบบ แข็ง มีความควบคุม control เยอะไปนิดนึง เขาอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าสถานการณ์มันแบบ เซ็งนิดนึงนะคะ เซ็งนิดนึงตรงนั้นนะ เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก เอาอยู่ ยังไงก็เอาอยู่อยู่ดีนะคะ ทีนี้ขอดู3ใบนะคะ สำหรับสำรับนี้ว่าอยากจะบอกอะไรกับคนมีคู่ธาตุไฟ โอ้โห โอ้โห มาเลย อีกใบ คนคนนั้นที่เข้ามาน่าจะเป็นฟีลแบบว่าอยากได้สายเปย์ปะ คนอายุน้อยเด็กน้อยอะไรเงี้ย มาอยากจะแบบว่า อยากจะมาชอบแฟนคุณ เพื่อคาดหวังในลักษณะของผลประโยชน์อะไรสักอย่าง แต่เขาไม่ได้สนใจเพราะว่าอะไร หน้าไพ่ขึ้นบอกว่า คุณกับเขาอะผ่านทั้งสุขทั้งทุกข์มาด้วยกันนะคะ ผ่านสุขทุกข์ความลำบากอะไรมาด้วยกัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ขับเคลื่อนเขา คุณคือคนที่ดูแลเขาดูแลความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็เหมือนแบบช่วยกันพยุงกันไปอะ จากสถานการณ์ที่ยากลำบากที่เคยเจอมาด้วยกัน แล้วไปข้างหน้าจนทำให้มีทุกๆวันเนี่ย เขาไม่เคยลืมข้อดี คุณงามความดี <coughs> ตรงนั้นของคุณนะคะ แล้วเขาก็ซาบซึ้งในตรงนั้นน่ะ เขาก็เลยแบบไม่ได้อยากจะทำให้ความสัมพันธ์แบบ มีปัญหาในลักษณะที่ไม่ซื่อสัตย์กับคุณ โอเค ต่อไปค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ในช่วงนี้ Strength มาอีกแล้ว คุณดุดันไม่เกรงใจใคร ช่วงนี้นะ คือเขาก็รู้แหละว่าคุณก็พยายามที่จะแบบ เอ้ย in love อ่อนหวานดีๆกับเขา แต่ก็ยังมีความแบบ ความ fierce ความแบบ feel แม่ ความแบบ feel ผู้ปกครอง เขา จะว่าไงดี ถ้าเป็นแบบ feel กลัวเมียนะ หน้าไพ่คือเขาคือ feel กลัวเมียเลย เกรงใจก็ได้นะ ใช่ปะ เกรงใจภรรยา เกรงใจแฟน อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกว่าเขาแบบอยากจะเต็มที่ อยากจะทำดีๆกับคุณน่ะนะคะ เขาอยากจะทำดีๆกับคุณ เขาไม่อยากที่จะให้มีอะไรแบบว่า เป็นความเคืองแคลงใจ เป็นเงื่อนงำ เป็นความลับ เขาไม่อยากให้มีสิ่งนั้น แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็เซนส์แรง แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณเองก็เซนส์แรงนะ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เขาก็เลยไม่อยากที่จะมีลับลมคมในอะไรใดๆกับคุณนะคะ คุณรู้ทุกอย่าง คุณควบคุมทุกอย่าง ไม่มีอะไรเล็ดลอดสายตาคุณได้ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ เราถูกสองถ้วยเลย ว่า Lovers ล่ะ มัน so in love ขนาดนั้น โอเค 10เหรียญนี่เนี่ยตัวแม่ของจริง ไม่มีอะไรคลาดสายตาคุณได้ค่ะ ใครจะทำอะไรลับหลัง ใครจะ ฉันรู้ ฉันรู้นะจ๊ะ ฉันรู้ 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 คุณพยายามประคองความสัมพันธ์ ใช่ คุณแบบอาจจะผ่านหลายๆอย่างมาด้วยกัน สุขทุกข์ ความยากลำบาก คุณก็ช่วยกันแบกนะคะ ช่วยประคองหลายๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องอะไร แล้วเรื่องสุขภาพ หรืออะไรก็แล้วแต่ในบ้านในเรือน คุณจะเป็นฟีลแบบผู้จัดการในความสัมพันธ์ หลายๆอย่างคุณแบกรับ คุณเหนื่อย งานบ้าน คุณเหนื่อยจากการทำงานของคุณ คุณต้องมาเลี้ยงลูก ทุกอย่างคือคุณจัดการหมด แล้วคุณก็สามารถ handle กับตรงนั้นได้ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ คนหนึ่งเลย นะคะ โอเค ไปต่อที่บทสรุปนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ 3ถ้วย awareness illusion คนคนนั้นเข้ามาก็ทำอะไรไม่ได้ เนี่ย เด่นมาก บุคคลที่3 เข้ามาแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ทุกอย่าง ปึ้ง มาปุ๊บโดนถีบ โดนถีบนะคะ โดนถีบออกไปนะคะ ไม่ได้ถีบในความเป็นจริงนะ หมายถึง เปรียบเปรยนะคะ คือเขาพยายามจะเข้ามาแต่เขาเข้ามาไม่ได้ค่ะ เจอสกัดดาวรุ่งนะคะ awareness ตัวคุณและความร่วมมือจากคนรักของคุณ ชิล ไหวชิล very soon ค่ะ เร็วๆนี้ past life relationship deception คือในที่เนี้ย ระหว่างความสัมพันธ์เนี้ย คุณคนรักแล้วก็บุคคลที่อยากจะเข้ามามันเหมือนมีอะไรสัมพันธ์กันสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรเล็ดลอดออกไปได้จากสายตาของคุณ แล้วก็ ความ เขาเรียกอะไร ความจัดการ การบริหารความสัมพันธ์ของคุณ แล้วก็บริหารคนรัก ด้วย นะคะ คือคนที่พยายามจะเข้ามานี่คือแบบ ไม่ธรรมดาอยู่นะ ค่อนข้างจะไม่ธรรมดานะคะ ใส่หน้ากากคือ ร้อยเล่ม ร้อยเล่มอยู่เหมือนกันนะคะ ค่อนข้างจะร้อยเล่ม แต่คุณเอาอยู่ ไม่ไปกังวลตรงนั้น แต่คุณเอาอยู่ทุกอย่างจบ เขาก็เข้ามาทำอะไรไม่ได้อยู่ดี yes <laughs> ใช่ไหมล่ะ ไพ่บอกใช่ไง ไพ่ยืนยันอีกรอบว่าใช่ มันก็แค่แบบ คุณเอาอยู่อยู่ดี anyway นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย There's no plan B คุณไม่จำเป็นต้องมีแบบแผนซ้อนแผนหรืออะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ออกไปหายใจสูดอากาศดีๆ สบายๆ ชิลๆกับคนรักได้เลย ชิล ทุกอย่างเป็นไปในทิศทางการควบคุมการจัดการของคุณนะคะ แต่ทุกอย่างต้องมีสติ เสมอในการจะทำอะไร เนาะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุไฟก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ